สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมยามบ่ายนะครับเหมามาใหม่ล่าสุดนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับของเข้าบ่ายนี้นะครับ สดๆร้อนๆนะครับ คุณป้านะครับจะพาคุณตาไปหาหมอนะครับตังไม่พอนะครับก็เลยยกผ้ามาให้เหมาหนึ่งถุงนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยห้าสิบนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับทักหรือโทรนะครับ ไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับบ่ายนี้นะครับ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ รายการแรกนะครับสุดยอดหายากนะครับมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อนวะโลหะนะครับปีศูนย์ห้า สองหน้านะครับ สวยเดิมนะครับงดงามมากๆนะครับนานๆมาทีนะครับเตารีดใหญ่พิมพ์ A ปีศูนย์ห้าเนื้อนวะสองหน้าครับ สุดยอดหายากนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ได้เดิมนะครับผิวเดิมๆนะครับเตารีดใหญ่ ยอดนิยมนะครับ สวยงามมากนะครับมีลงในหนังสือประวัติหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นนี้นะครับพิมพ์สองหน้าเนื้อนวะโลหะครับ พิมพ์ A นะครับสุดยอดความเก่าและสวยเดิมครับ เจ้าของเก็บมานานนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ ตามซอกก็จะเป็นกระแสน้ำทองนะครับเต็มทั้งองค์นะครับสุดยอดหายากครับ เนื้อนวะเตารีดใหญ่สองหน้าครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับทักกันเข้ามานะครับ สวยแชมป์นะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จอกวีนะครับหลวงปู่เผือกนะครับมาใหม่ล่าสุดครับพร้อมตลับสวยงามมากนะครับพระสมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ อกวีนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดพิมพ์เก้าชั้นนะครับอกวีครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ประมาณปีสองสี่เก้าหกนะครับพร้อมตลับนะครับสวยงามนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับเกจิยอดนิยมเมืองปากน้ำนะครับ หลวงปู่เผือกครับหลังยันลึกคมชัดนะครับสวยงามนะครับ พระสมบูรณ์มากครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ แล้วก็พระสมเด็จนะครับองค์ที่สองนะครับของรายการนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นหลวงปู่ภูนะครับ วัดอินทร์กรุงเทพครับ เป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้นนะครับหูปะบ่านะครับ มาใหม่สดๆร้อนๆเช่นกันนะครับอยู่ในตลับเก่า สวยเดิมนะครับเจ็ดชั้นนะครับ พระสมเด็จ เจ็ดชั้นครับหลวงปู่ภูวัดอินทร์กรุงเทพนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับพิมพ์นี้นะครับพิมพ์หูปะบ่าครับ สวยเดิมนะครับพระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับเข้ามาใหม่ล่าสุดครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สามของรายการนะครับพระสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับองค์นี้มีผ่านการใช้นะครับพระ มีฝนนะครับตามตำรานะครับพระมีรอยฝนข้างครับ และเก่ามากๆครับพระสมเด็จวัดเกตชโยครับเจ็ดชั้น พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ พระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับพระสมเด็จ วัดเกตครับ เป็นพระเก่ายอดนิยมนะครับเจ็ดชั้นครับ สวยเดิมนะครับ องค์ที่สามนะครับของรายการครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สี่นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ เก่าเดิมๆนะครับบ้านๆนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ วัดระฆังนะครับ สวยและเก่ามากนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ของดีๆเด็ดๆนะครับ บ่ายนี้นะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบครับ พระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ ฐานแซมครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็มาชมเตารีดนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นเตารีดใหญ่พิมพ์ A ปีศูนย์ห้า ออกวัดคอกหมูครับ เนื้อแก่นวะนะครับ องค์นี้หมูเก้าตัวนะครับ สวยงามเดิมๆนะครับ วัดคอกหมูกรุงเทพมหานครนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ มีรอยตะไบแต่งขอบข้างครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ A วัดคอกหมู เป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับ เก้าตัวนะครับ หน้าที่การงานนะครับ จะได้มีแต่เรื่องหมูหมูนะครับ มีหางนะครับ ยอดนิยมนะครับ หมูมีหางครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ A ครับ ปีศูนย์ห้า สวยเดิมนะครับ ต่อก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรมาใหม่ๆนะครับ กระแสเนื้อสวยงามมากครับ รูปหล่อโบราณเก่า พิมพ์นิยมครับ องค์นี้มีรอยผ่านการใช้มานะครับ กระแสเนื้อจะเริ่มออกแดงนะครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลานครับ ขนาดมาตรฐานนะครับ สวยงามนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ รอยหล่อช่อนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ครับ วัดบางคลาน องค์ที่หนึ่งนะครับ ได้มาสององค์นะครับ เก่ามาก ต่อไปก็เป็นองค์ที่สองนะครับ เนื้อจัดสุดๆนะครับ พิมพ์นิยมบ้านๆเก่าๆนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดครับ องค์ที่สองของรายการ สวยทั้งคู่นะครับ จะเหมาจะแยกทักกันเข้ามานะครับ พิมพ์นิยมองค์ที่สอง หลวงพ่อเงินครับ เนื้อเก่าจัดเดิมๆนะครับ มีคราบความเก่าเดิมๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ รอยหล่อช่อนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์ที่สองครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ต่อกันด้วยพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ เนื้อขาวนะครับ นานๆมาทีครับ องค์นี้ มาพร้อมกับคราบกุเก่าเกาะติดแน่นที่องค์พระนะครับ นานๆมาทีนะครับ พระซุ้มกอเนื้อขาว สวยสมบูรณ์นะครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นพระกุยอดนิยมนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่มีกนกนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร มาใหม่ล่าสุด ต่อไปก็เป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ ไม่เคยเจอนะครับ เพิ่งได้เป็นครั้งแรกนะครับ พระปิดตาเก่าโบราณครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับ สนิมแดงเก่ามากๆครับ เต็มทั้งองค์นะครับ สนิมนะครับ สนิมแดงเก่าจัดครับ สุดยอดหายากนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เนื้อตะกั่วสนิมแดงบ้านๆครับ มีคราบความเก่าเดิมๆนะครับ พระน่าจะมีรอยใช้มานะครับ สวยมากครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง มาพร้อมกับเนื้อเมฆพัดนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ สุดยอดหายากนะครับ สวยๆ สมบูรณ์สุดๆครับ สดๆร้อนๆนะครับ พระเข้าใหม่หลายรายการนะครับ ชื่นชอบและไม่ควรพลาดนะครับ พระปิดตายอดนิยมครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระเนื้อเมฆพัดนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆครับ อีกหนึ่งรายการก็จะเป็นพระปิดตาวัดอนงนะครับ หลวงพ่อทับนะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ องค์นี้นะครับ ผิวออกน้ำตาลเข้มๆครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับ เนื้อเก่าจัดนะครับ ยุคแรกๆนะครับ ในการเทหล่อโบราณนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนง สุดยอดเกจิเก่ากรุงเทพมหานครนะครับ สวยสมบูรณ์มากครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ พระปิดตายุคโบราณครับ หลวงพ่อทับวัดอนง เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหล่อโบราณนะครับ สองสี่แปดสอง ครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ เป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับ รุ่นนี้จะมีพิมพ์สองหน้าและพิมพ์หน้าเดียวนะครับ หายากทั้งคู่นะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับ พระปิดตาหลวงพ่อเดิม สองสี่แปดสอง ครับ สวยและงดงามเดิมๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ เป็นการหล่อช่อนะครับ ตรงนี้นะครับ รอยตัดชนวนใต้ฐานเก่า พระปิดตาโบราณนะครับ หลวงพ่อเดิมครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ ขุดสระเล็กนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ เป็นพระเนื้อผงยุคแรกของท่านนะครับ หลวงปู่เผือกจังหวัดสมุทรปราการครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เนื้อเก่ามากนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ แขนโค้งลงมาหักศอกนะครับ ตามตำรานะครับ พระเนื้อผงยอดนิยมครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ต่อไปก็เป็น พระกุนะครับ ป่ามืดนะครับ พระล่วงนั่งนะครับ กุป่ามืด จังหวัดสุโขทัยนะครับ องค์นี้นะครับ พระเนื้อดินครับ สวยงามนะครับ พระล่วงนั่งนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เนื้อดินเก่า สมบูรณ์สุดๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ จังหวัดพิจิตร กระแสเนื้อสวยมากครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์แข้งตรงนะครับ สวยและสมบูรณ์เดิมๆนะครับ เหรียญหล่อเก่า ยุคโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร จอบเล็กครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า ครับ สอง ห้า สอง หก เป็นพระเก่าแก่นะครับ สมัยปู่ย่าตายายนะครับ สวยงามมากนะครับ จอบเล็กครับ หลวงพ่อเงิน กระแสเนื้อออกแดงนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จไกเซอร์นะครับ วัดระฆังนะครับ องค์นี้ลงกุเก่านะครับ มีคราบกุเดิมๆครับ เนื้อเทาดำนะครับ ซึ่งเป็นพระ สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ ร่ำรวยสมชื่อไกเซอร์นะครับ เนื้อเทาดำครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่เนื้อขาวนะครับ พิมพ์ไกเซอร์นะครับ พบเจอเนื้อดำได้ยากมากนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ พระบ้านๆเก่าๆสวยๆมาใหม่ๆครับ อีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อเทานะครับ มาใหม่เช่นกันนะครับ เป็นพระเก่ายอดนิยมครับ เนื้อสวยๆสมบูรณ์มากครับ เนื้อเก่าสุดๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยม สวยงามเดิมๆนะครับ มาใหม่ล่าสุด ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ องค์ที่สามนะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังวันนี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ หลังยันครับ หลังยันยุ่งนะครับ มาใหม่ๆนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อเมฆพัดครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ แต่พระยังสวยนะครับ พระปิดตายอดนิยมนะครับ ขัดสมาธิเพชรนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ พิมพ์โบราณนะครับ ปกติจะเจอสมาธิลาภนะครับ องค์นี้ขัดสมาธิเพชรครับ ปลายนิ้วเท้านะครับ จะโผล่สลับกันนะครับ ซ้ายขวานะครับ สวยเดิมนะครับ หลังยัน เก่านะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ องค์ที่สามนะครับของรายการหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับจังหวัดนครปฐม เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับลอยลงรักปิดทองเก่า พระปิดตาโบราณนะครับอายุร้อยกว่าปีนะครับ ท่านเป็นเกจิยอดนิยมนะครับจังหวัดนครปฐม หลวงปู่นาคครับวัดห้วยจระเข้ สวยและเก่าเดิมๆนะครับท่านใดอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดสุดยอดนะครับ มีจานนะครับด้านหลังนะครับ จะเห็นรอยจานเก่า เยอะนะครับมีร่องรอยนะครับรอยจานเก่าครับ พระปิดตาหลวงปู่นาคครับ วัดห้วยจระเข้ครับ สวยงามและสมบูรณ์เดิมๆนะครับมาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จยอดขุนพลนะครับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระกุยอดนิยมนะครับวัดพระแก้วนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับฝากกุวัดพระแก้วลงชาติลงทองเก่า ยอดขุนพลเกศชฎาพรหมนะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง มีฝังมวลสารนะครับฝังพลอยนะครับสวยงามมากครับ พระสมเด็จเกศชฎาพรหมครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับมาใหม่ๆนะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับ สวยงามสุดๆนะครับองค์ดาราเลยนะครับองค์นี้นะครับสวยก็ทุกองค์ที่เคยผ่านเข้ามานะครับพระสมเด็จเกศชฎาพรหมวัดระฆังนะครับ เก่าเดิมๆนะครับสวยงามมากครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับต่อไปก็เป็นพระ เนื้อผงใบลานนะครับพระสังกัจจายตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ รุ่นนี้สร้างประมาณปีหนึ่งแปดนะครับสวยงามเดิมๆนะครับพิมพ์ลึกคมชัด พระสังฆจายนะครับหลวงปู่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ ยันสวยตัวหนังสือติดชัดเจนนะครับด้านหน้าจะมีชื่อบอกนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับเนื้อเก่าจัดนะครับเป็นเนื้อใบลานครับ เมตตาค้าขายสุดยอดนะครับ รูปหล่อพระสังฆจายเนื้อใบลานครับหลวงปู่โต๊ะ ปีหนึ่งแปดนะครับมีฝังตะกรุดใต้ล่างนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ เก่าเดิมๆนะครับพระสังกัจจายยอดนิยมนะครับหลวงปู่โต๊ะครับ สวยลึกคมชัดนะครับมาใหม่ๆนะครับ ช่วงท้ายรายการนะครับปิดท้ายรายการนี้กันด้วยพระล่วงนั่งหลังลิ่มเนื้อดินครับสุดยอดหายากนะครับ พระกุเก่าโบราณนะครับจังหวัดสุโขทัยครับ หายากมากๆนะครับหายากกว่าเนื้อชินนะครับองค์นี้เป็น พระล่วงนั่งหลังลิ่มนะครับเก่าและโบราณเดิมๆนะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับสุดยอดพระกุเก่าวัดช้างล้อมจังหวัดสุโขทัยครับ สวยสมบูรณ์นะครับหน้าตายังติดชัดเจนนะครับ พระเนื้อดินจะพบได้น้อยมากนะครับ สุดยอดหายากครับ พระกุ สุโขทัยครับพระล่วงนั่งหลังลิ่มนะครับกุวัดช้างล้อม สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับโอนไวส่งไวทุกท่านนะครับไปพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม